สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบเฟิร์นสาย นี่เป็นคลิปที่ 2 ที่เจาะเรื่องของการปลูกเลี้ยงเฟิร์นสายโดยเฉพาะนะครับทำเป็นซีรีส์มีความยาวหลายตอนเลย ในตอนนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเจ้าเฟิร์นสายนั้นมีสุขภาพดีนั้นดูอย่างไร เป็นโรคดูอย่างไร ทีนี้เราจะไปดูกันว่าถ้าหากเราเลี้ยงดูได้ดีมากๆ พอเราปลูกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาเจริญเติบโตดีมากๆจำเป็นต้องถ่ายกระถางหรือเปลี่ยนกระถางเริ่มต้นยังไงดีคุณนันครับ
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่เราปลูกเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งแล้ว กระถางข้างหน้าคุณนันนี่ไซส์เท่าไหร่ครับ
ใช้ 8 นิ้วค่ะ
ถ้าเราเต็มกระถางแบบนี้แล้วก็เริ่มเติบโตดีแล้วเนี่ย ผมยังไม่มีประสบการณ์ในการเปลี่ยนถ่ายกระถางอ่ะต้องทำยังไงดีครับคุณนันเริ่มต้นยังไงดี
ค่ะ เริ่มต้นเราก็ต้องเตรียมกระถาง เราก็ใช้ขนาดโตขึ้น
ครับ
ส่วนมากแล้วจะใช้ขนาดนี้ค่ะ กระถางเตี้ยไซส์10 นิ้ว
กระถางเตี้ยไซส์10 นิ้ว
ใช่
เดิมเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เดิมเป็นแบบทางด้านขวามือของคุณนัน
เป็นแบบนี้
เราก็ใช้กรรไกรตัดออกให้เป็นรูแบบนี้
ใช่
ครับ
ตัดก็ไม่ตัดไปถึงขอบมากค่ะตัดให้มันเหลือข้างในไว้หน่อย
ครับ
เพื่อที่จะ
รับต้น
ให้ตุ้มเนี้ย
ครับ
ค้างอยู่ข้างบนได้ คือถ้าเราตัดกว้างเกินไปมันไม่ดีค่ะ มันจะหลุด
ต่อไปก็ต้องมี
ลวด
การแขวนลวด
ใช่
ครับอันนี้เราซื้อได้ไหม
ลวดใช้ประมาณ 50 เซน แล้วก็เอามาตัดอีกหน่อย เพราะว่าถ้าใช้ทั้ง 50 เซนมันจะยาวไป
ยาวไปเนาะ
ต้องตัดออกค่ะ
ครับแล้วก็เขาจะมีรูอยู่ที่ข้างๆอยู่แล้วเราก็ร้อยเข้าไปเนาะ
มีรู ใช่ ส่วนมากกระถางพวกนี้จะมีเลือกใช้ 4 รูหรือ 3 รูก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเราจะใช้แค่ 3 ใช้ลวดแค่ 3 ขาค่ะ
ครับเพราะอะไรครับ
ทีนี้
มาขั้นตอนต่อมา
เพิ่มต้นทุนไง
ต้นมันใหญ่อะ เราถอดออกแบบนี้ไม่ได้ทำให้ใบเสียหาย เราต้องตัดเลยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเสียดายกระถาง
นี่ก็ทิ้งกระถางไว้
ทิ้งไปเลย ตัด
ผมซูมไปนิดนึง
นี่
ตัดแบบนี้
แตกเลย ตัดแค่ข้างเดียวนะ
โอเค โอเค
ใช่ตัดแค่ข้างเดียวค่ะ แล้วก็เอาต้นออกอย่างนี้เลย
ครับ
ว้าวโอ้รากสวยเนาะ
รากสวยค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงดีรากก็จะเป็นแบบนี้เนาะคุณนันเนาะ
ใช่ใช่
ก็คือ
ถ้ารากดีอ่ะ ต้นสวยค่ะ
รากดีในที่นี้คือมีรากขาวๆแตกออกมาอย่างสม่ำเสมอ
ใช่รากอ่อน ใช่ค่ะ
มีปริมาณมาก
เกาะกับวัสดุปลูกพวกเนี้ย เขาเกาะได้ดี
นี่คือรากที่ดีสะท้อนถึงความมีสุขภาพดีของต้นไม้ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลย
ทีนี้ขั้นตอนต่อไป
ครับ
เราเอาออกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่เอาทิ้งไปเลย
ครับใครที่มีโอกาสดูคลิปที่แล้วนะ ก็จะรู้ว่าวิธีการเอารากออกใช้วิธีการแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปใช้
แบบนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องใช้มีดค่ะ
กรรไกร ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาสร้างรากใหม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออกเลยแล้วมันเยอะเกินไปอ่ะเอาใส่ในนี้ลำบาก
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่ชนิด
ครับ
บางชนิดอะรากเขาน้อยเราก็แค่เคาะเคาะออกมันก็
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ครับ
แต่พวกช้องหรือว่าใบที่มันเฟิร์นสายที่มีใบชัดชัดเจนแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
รากเขาจะแน่นมาก
อืม
เราต้องเอาออก
ครับ นี่ผมอยากโอ้โหเสียดายว่ากล้องอีกตัวหนึ่งมันร้อนเกินไปนะครับอยากให้ดูหน้าคุณนันเวลาดึงออกเต็มไปด้วยความมั่นใจ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ เรารู้ได้ไงว่ามันขนาดของตุ้มอ่ะพอแล้ว ให้ดูจากอะไร
ก็คือ
มันจะใส่กระถางเข้า
มันใส่กระถางได้เราเอาออกแค่พอใส่กระถางได้ค่ะ
อ๋อเล็ง อ่า
คือถ้าเราปล่อยไว้เต็มเนี่ยมันใส่ลำบาก
ครับ อืม
แล้วทีนี้ เพราะว่าเฟิร์นอ่ะมันสร้างรากใหม่ได้อยู่แล้วค่ะคือถ้าเราปล่อยเยอะเกินไปอ่ะมันก็เหมือนกับว่ามันจะเต็มกระถาง
ครับ อืม
แล้วพื้นที่ที่มันจะสร้างใหม่
ครับ
เนี่ยเราใส่เครื่องปลูกได้น้อย
อ๋อโอเค
ค่ะ
เอามากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดี
เอาแค่พอดีค่ะ
เอาแค่พอดีเนาะ
ใช่
ต้องมีมือช่วยไหมต้องมีมือที่สามไปช่วยไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ใช่
เขาบอกไม่ต้องยุ่ง
ก็จับอย่างนี้
นี่นะท่านดูไปนะคุณนันทำช้าๆนะ
ตะแคงตะแคงค่ะ ค่ะ
อ่า
จับตะแคงเสร็จเราก็ใช้ตัวเราช่วยหน่อย
ครับ
ใช้พุง
อ๋อโอ
<laughs> แล้วก็
้
ค่อยๆค่อยๆเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายได้ง่ายได้
เพราะไอ้กระถางมัน
เออ
flexible อยู่ข้างในเนาะ
เสร็จแค่นี้
อ่า
ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมได้เลยครับ
ก็จะมีกาบมะพร้าวที่เราแช่ไว้แล้ว
วิธีการแช่กาบมะพร้าวก็คือให้มีน้ำและความชื้นเราแช่ไว้สัก 3-4 วันเนาะคุณนันเนาะ
3-4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้หมดเลย
แต่อย่านานเกินไป
ครับ อาทิตย์หนึ่งน่ะกำลังดีเนาะ
ก็ต้องถ่ายน้ำทิ้งก่อนก็ใส่ลงไป
ครับ อ่า ครับ
ใส่แบบว่าเราก็ต้องดันต้นให้มันอยู่ตรงกลางค่ะ
อืม
อ่า
ตรงเนี้ย จัดให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ให้กาบมะพร้าวเนี่ยมัน
ครับ
แนบแนบชิด
อ่า
คือกระชับไปกับ
ครับ
ตุ้มเดิมมันนะคะ
ครับ
เราก็เอามือทำอย่างนี้ที่ขอบมัน
ครับ แล้วที่สวนต้องใส่
เสร็จ
ยากำจัดวัชพืชอะไรอย่างนี้ไหมครับ มาโรคแมลง
เราก็ใส่อย่างนี้ค่ะผงสตาร์เกิลจีโรยไปประมาณหยิบมือนึง
อ่า ครับผม ครับ
แล้วก็ปุ๋ย
นี่เป็นเหตุผลให้คุณนันใส่ถุงมือเนาะ
ก็ประมาณนี้
ครับ
แค่นี้ค่ะ
ปุ๋ยละลายช้าเนาะสูตรเสมอเลยนะครับ
ปุ๋ยละลายช้า ค่ะ
13 13 13 16 16 16 ก็ได้ครับผม
แล้วก็โรยให้รอบเสร็จ ใช่แล้วเราก็ปิด
อ่า
ไปอีกทีหนึ่งแค่นี้ค่ะเสร็จ
ครับ แล้วการโรยกาบมะพร้าวเวียนซ้ายเวียนขวานี่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตไหมครับ
เวียนซ้ายเวียนขวา
<laughs> ไม่เกี่ยวก็ถามไปเรื่อย
นานงงนะ
ต้องวนเป็นข้างเดียวกันค่ะ
<laughs> อ่า
เขางงเลย
พยายามให้แนบๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เหลือข้างบนไว้หน่อย
คือถ้าเราใส่เยอะเกินไปอ่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอที่นี่มันหน้าฝน พอหน้าฝนอ่ะความชื้นหรืออะไรมันอมน้ำมากเกินไปจะทำให้รากเน่าได้
อ๋อ
เราเอาแค่พอดีค่ะ
ครับ
ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าเหมือนกับว่ารากมันไม่ได้อากาศ
ครับ เดินทางสายกลางนะครับมัชฌิมาปฏิปทานะครับผม
แต่ว่า แล้วหลังจากนี้เราก็รดน้ำ
สาธุ
หลังจากนี้รดน้ำนะคะ
ครับ
ลูกค้าเอาไปอ่ะ ถ้ารดจากขันหรือจากบัวแรงๆอ่ะแล้วก็แทกทำให้รากมันโผล่อย่างเงี้ย
ครับ โอ
มันจะมีปัญหา
้ ครับ
เราต้องลดแบบ
พอดีพอดี
ยังไงก็ได้ค่ะ ให้รากมันไม่โผล่อะ แล้วไอเนี้ยมันไม่กระจุยกระจาย
เป็นสเปรย์น้ำอ่อนๆ
บางทีบางคนลดไอเนี้ยจนกระจายกระจายแล้วรากมันโผล่
ครับ
แล้วทีเนี้ย รากมันจะแห้ง
แห้งปุ๊บชะงักการเจริญเติบโต
ใช่ บางทีก็เน่า บางทีก็รากเน่าไปเลย
ครับ ครับแล้วก็นำมาสู่อาการดับแนวนะครับผม
ใช่ อันนี้ก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็ไปรดน้ำ
ครับผม ดับแนวคือตายนั่นเองนะครับผม
แล้วก็ไปแขวน
ภาษาถิ่นนะ
นะครับคุณนันบอกแล้วก็เอาไปแขวนเนาะอันนี้คือขั้นตอนของการถ่ายกระถาง
ค่ะ ใช่
ไม่ยาก
ที่นี่จะใช้ชาแลน 60%
ครับสำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้อดใจรออีกสักนิดนะครับมือเย็นจะนำคลิปตอนต่อไปคนรักเฟิร์นสายสามารถจะแบ่งหรือผ่าขยายพันธุ์เจ้าเฟิร์นสายได้ง่ายมากๆน้องนันบอกหมดเปลือกเลยครับหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆเหล่านั้นเพราะกังวลว่าจะมีสารเคมีตกค้างอยู่ในสวนเป็นอันตรายต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Appliedchem ประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นที่กังวลกับผู้ปลูกเลี้ยงแล้วก็เป็นปัญหากับระบบนิเวศของเรานะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Appliedchem ประเทศไทยนอกจากนี้ถ้าหากท่านสะดวกทางไลน์ก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Appliedchem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับ เพื่อนบอกว่าไงนะ
ก็มีทั้งเนี่ยทั้งโดนแดดเหลือง
โดนแดดเหลือง
ใช่ทั้งโรคเนี่ยโรคใบแห้งทั้งแก่แล้วก็ตัดออก
โลก
แล้วก็รากเต็มแน่นเลย มีครบ
ต้องหลายหมอเลยเนี่ยตั้งหลายหมอเลย
เนี่ย